ดูด่วนทีมชาติไทยสบายใจ กองหน้าช้างศึกเจนใหม่โคตรบู๊ ศุภณัฏฐ์ปรเมศเฉิดฉายสถิติชี้ชัดอิชิอิคนที่ใช่ ด้านช้างศึกซ้อมต่อก่อนเจอซีเรีย ปิดท้ายที่อินโดดึงตัวตึงจากยุโรปเสริมทัพลุ้นไปบอลโลก ส่วนญี่ปุ่นพังอาจที่สุดเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มีหลากหลายประเด็น ทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทย เรื่องราวของทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ แต่ช่วงแรกก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะครับ คลิปนี้จัดเต็มกันเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรา หลังจากที่ในเกมนัดแรกของศึกฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเราเอาชนะทางฝั่งของทีมชาติฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ เป็นเกมที่ทัพช้างศึกเอาตัวรอดได้ คือต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่เล่นลำบาก เพราะฝนตกลงมาอย่างหนัก พื้นสนามเนี่ยมันเล่นยากมาก แต่สุดท้ายด้วยคุณภาพที่ดี ทัพช้างศึกก็เอาตัวรอดได้ หลายคนชื่นชมนักเตะโอ้โหต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจสุดยอดนะ สภาพสนามแบบนี้มีโอกาสเจ็บนะ แต่นักเตะไม่กลัว เพราะว่าแฟนบอลเขาเข้ามา support เขาอยากเห็นทีมชาติไทยชนะ เห็นได้ชัดทุกคนวิ่งกันจัดเต็มพี่เจชนาธิปวิ่งขึ้นวิ่งลงสร้างสรรค์เกม เจริญศักดิ์วงกรวิ่งแบบไม่มีหมด ปรเมศพร้อม บุกกระจุยกระจาย คือได้ใจแฟนบอลมากจากการเล่นของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ แล้วก็คอมเมนต์หลังจบเกมครับคุณผู้ชม 2 นักเตะได้รับคำชมเยอะมาก คนแรกคือ MVP ในเกมนั้นคือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ ก็เป็นนักเตะที่กำลังยกระดับเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย ผลงานของศุภณัฏฐ์คือสุดๆครับกับทีมชาติไทยในช่วงหลัง ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ศุภณัฏฐ์เล่นทีมชาติไทยไปประมาณ 20 นัดใช่ไหมยิงไป 11 ประตูครับคุณผู้ชม โหค่าเฉลี่ยดีมาก นี่อายุยังไม่เยอะด้วยนะ บอกเลยว่าถ้าได้ลงเล่นกับลูเวนได้อยู่ยุโรป หรือถ้าเกิดได้ไปทีมที่มีโอกาสให้ลงเล่นเยอะกว่าเดิมเนี่ย แต่อย่ากลับมาไทยลีกนะ ศุภณัฏฐ์จะแข็งแกร่ง แล้วก็จะเป็นแนวรุกความหวังสูงสุดของทีมชาติไทยได้เลย เช่นเดียวกับฟองปรเมศอาจวิไลนี่คือ 2 นักเตะที่แฟนบอลชมมาก โดยเฉพาะฟองเนี่ยเมื่อวานนี้หน้าต่ำหน้าเป้า โชว์ทักษะการลากเลื้อยการกระชาก คือการกระชากบอลของฟองปรเมศเนี่ยคือกระชากหายจริง เป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยชอบนะ แล้วก็มีจังหวะลากหลบกินตัวหลบไป 3 แล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่าย นี่คือ 2 นักเตะที่ได้รับคำชมและมันก็บ่งบอกชัดเจนเลยว่า เฮ้ย ทีมชาติไทยเราอนาคตหลังจากนี้ เรื่องของกองหน้าไม่ต้องเป็นห่วงและ เพราะมีตัวเลือกเยอะ ทั้งศุภณัฏฐ์ปรเมศที่กำลังดีมากๆ เฉิดฉาย มีศุภชัยใจเด็ดที่ก็มีประโยชน์กับทีมชาติไทยมาตลอด ก็ยิงมีแอสซิสต์ตลอด ไหนจะมีแพทริกกูตัฟสันอีกครับ โอ้ 4-5 คนคุณภาพหมดธีรศักดิ์เผยพิมายอีก เพราะฉะนั้นเรื่องของทีมชาติไทยกับตำแหน่งศูนย์หน้า ใช้งานนักเตะเหล่านี้ได้อีกยาวๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นอกจากนี้ก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม เป็นสถิติของมาซาทาดะอิชิอิก็เป็นทางฝั่งของสยามสปอร์ตนะเขาลองไปดูที่ว่า 11 นัดแรกของนิชิโนะ เฮดโค้ชญี่ปุ่นที่เคยคุมทีมชาติไทยกับ 11 นัดแรกของอิชิอิเป็นยังไง ปรากฏว่าอิชิอิทำได้ดีมากนะครับคุณผู้ชม อิชิอิพาทีมชาติไทยชนะถึง 4 เสมอ 4 และแพ้ 3 เปอร์เซ็นต์ชนะ 36.36% ทั้งที่เราเจอคู่ต่อสู้นะอิชิเจอญี่ปุ่น เจอโอมาน เจอซาอุ เจอเกาหลี เจอเวียดนาม เจอแข็งๆทั้งนั้นนะ เห็นได้ชัดว่าอิชิพาทีมชาติไทยผลงานดีมากนะ ส่วนนิชิโนะเนี่ย 11 นัดแรกเนี่ยชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 4 เปอร์เซ็นต์ชนะ 18.18% แล้วคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยอิชิอิยากกว่านิชิโนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยว่าตอนนี้อิชิคือคนที่ใช่ในการคุมทีมชาติไทยทั้งเรื่องของการสร้างทีมแล้วก็ผลงานครับคุณผู้ชม ผลงานคือดีนะเพราะเราเจอทีมใหญ่หมดแล้วเห็นได้ชัดช่วงหลังเนี่ยเราเจอทีมในอาเซียนหรือทีมคุณภาพต่ำกว่าเก็บได้หมดนะครับเจอทีมใหญ่เสมอได้เสมอเกาหลีเสมอซาอุเสมอโอมาน เสมอจีน ชนะสิงคโปร์ชนะเวียดนามชนะฟิลิปปินส์มาถูกทางนะครับและสิ่งที่น่าชื่นชมคืออิชิกล้าทดลองผู้เล่นเห็นได้ชัดเกมที่กดดันแบบคิงคัพต้องเข้ารอบชิงเขากล้าส่งคณะกล้าส่งอนันต์ยอดสังวานกล้าส่งอภิสิทธิ์โสรดา นี่คือโค้ชที่ เปลี่ยนแปลงทีมชาติไทย อย่างที่จักรพันธ์ไพสุวรรณพูด ใครฟอร์มดีมีโอกาสติดทีมชาติไทยอิชิพร้อมให้โอกาส ถือว่านี่คือคนที่ใช่นะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในวันนี้เนี่ยในช่วงเช้านะครับหลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์โหต้องยอมแล้วว่านักเตะไทยเนี่ย ก็สุดเหมือนกันนะครับตื่นเช้านะครับทั้งพี่เจชนาธิปเท่เจริญศักดิ์เอลิสดอเลาะเดินทางไป เรียกได้ว่าเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับน้องๆเยาวชนภาคใต้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับบรรยากาศอบอุ่นมาก คือพอเห็นช่วงหลังต้องยอมรับทีมชาติไทยเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้ว พอนักเตะลงมาสอนลงมาหาแฟนบอลแบบเนี้ยมันยิ่งเป็นแรงผลักดันให้กับน้องๆเยาวชนที่อยากจะเติบโตในอาชีพฟุตบอลเราจะมีเรียกได้ว่านักฟุตบอลเกิดใหม่เพิ่มมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ดีมากนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทยลงไปที่ภาคใต้แข่งขันคิงคัพหนเนี่ย สร้างความสุขให้กับแฟนบอลภาคใต้รวมไปถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหลายคนที่อยากจะพัฒนามาเป็นนักเตะทีมชาติไทยในอนาคตเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับส่วนการฝึกซ้อมวันนี้ก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากอีชิก็ให้นักเตะที่เป็นตัวจริงได้ฟื้นฟูร่างกายครับคุณผู้ชมทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็การฝึกซ้อมไม่ได้ใส่อะไรเยอะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เตะกันหนักที่สำคัญคือ ล้าเหมือนกันนะเพราะเล่นกลางสายฝนเนี่ย ก็ให้ recovery ร่างกายแล้วก็ติวเข้มแท็กติกอะไรเล็กน้อยรวมไปถึงนะครับจังหวะจบสกอร์ยิงประตูก็ยังคงเน้นเหมือนเดิมก็พร้อมและนักเตะทุกคนมุ่งมั่นมากๆนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะพาทีมชาติไทยไปให้ได้ไกลที่สุดในคิงคัพหนนี้ด้วยการเอาชนะซีเรียและคว้าแชมป์ให้ได้ก็ติดตามรับชมกันนะครับหวังว่าในวันที่14ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยจะไม่มีฝน ขอให้ไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยบอกเลยว่าเราจะเห็นเกมที่มีคุณภาพแน่นอนอ่ะ ก็คิดภาพขนาดมีฝนตกคุณยังได้เห็นบอลวิ่งใส่ ได้เห็นฟ้องลากได้เห็นศุภณัฏฐ์เคลื่อนที่ได้เห็นพิเจชนาธิปดิงลองไม่มีฝนแล้วสภาพสนามดีๆผมว่าสู้กับซีเรียสนุกเรามีโอกาสลุ้นถึงชนะได้เหมือนกันนะฟุตบอล90นาทีและเล่นในบ้านแล้วแฟนบอลเข้ามาชมมาเชียร์เยอะแบบนี้รวมไปถึงนัดชิงเนี่ยตั๋วเข้าชมถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับคุณผู้ชมกระแสคือพีคมากๆแน่นอนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ จากนั้น ขยับไปพูดถึงเรื่องราวของนี่กันหน่อยครับคุณผู้ชม ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหต้องยอมแล้วว่าในช่วงหลังนี้เขายกระดับทีมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผลงานในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ18ทีมสุดท้ายโซนเอเชียก็ดีมาก เสมอ3นัดติด แต่นัดล่าสุดเสียดายจริงๆพวกเขาน่าชนะบาเลนนะแต่ก็ไปเสียประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก็เลยทำให้เสมอ แต่อินโดนีเซียก็ยังมีลุ้นไปได้ไกลเพราะเกมล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวจะเจอกับทีมชาติจีนนะครับและอินโดนีเซียประกาศชัดต้องการบุกไปเก็บ3คะแนนเพราะตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหเขาเน้นหนักใน คัดบอลโลกหนนี้มากนะครับคุณผู้ชม ในเกมเจอจีนเนี่ยไปเยือนใช่ไหมเขา ลงทุนเช่าเครื่องบินแบบเหมาลำนะครับไปถึงที่จีนเรียบร้อย แล้วก็ ที่สำคัญคือ เขาได้ฝึกซ้อมได้เตรียมความพร้อมจนทำเอาสื่อจีนงงว่าเฮ้ยอินโดเนี่ย มาถึงเมืองที่จะแข่งแล้ว แต่จีนเนี่ยที่เป็นเจ้าบ้านยังมาไม่ถึงเมืองที่จะแข่งเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยมีโอกาสโดนอินโดแน่นอนอินโดหวังบุกไปคว่ำจีนเลยนะโอ้โหเกมนี้น่าดูมากนะครับคุณผู้ชมจีนกับอินโด แล้วก็ล่าสุดในอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหสร้างเรื่องฮือฮาอีกแล้วนะครับประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยเขาประกาศต้อนรับนักเตะใหม่เควินดิกกองหลังจาก FC โคเปนเฮเกนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมชาติอินโดนีเซียแล้วนะครับ เควินดิกคนนี้ เล่นกับทีมดังทั้งเฟเยนูร์ด ฟิออเรนติน่า แล้วก็ผ่านเกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมามากกว่า 10 นัด แล้วก็เคยเจอทั้งแมนซิตี้ แมนยู แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกมาแล้ว และคาดว่าจะสามารถลงทะเบียนเป็นนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียในฟีฟ่าเดย์รอบต่อไปด้วยนะ นี่เสริมแน่นแล้วแน่นอีกนะคุณผู้ชม เขาคนนี้คือแบบของจริงของโหดอะ เล่นอยู่กับโคเปนเฮเกนคือต้องยอมรับว่าตัวที่อินโดเขาไปดึงมาเนี่ยนะที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยโอ้โห คือแต่ละคนเขาดึงมาคือแบบโปรไฟล์โหดอะมันไม่ใช่ตัวที่ไม่ได้เล่นด้วยนะมันคือตัวที่เล่นน่ะอย่างอิเซตกองหลังเล่นอยู่เวเนเซียในลีกอิตาลีอ่ะ หรือแม้กระทั่งฮิลเกอร์ทเวนเต้ไลเดอร์สโวซึ่งก็ลงเล่นอยู่ตลอดเห็นได้ชัดว่าคุณภาพนักเตะเหล่านี้ ยกระดับทีมได้จริงๆ ต่างกับลองคิดภาพถ้าเกิดอินโดใช้เป็นอินโดแท้ๆเนี่ยผมคิดว่าเขาก็สู้เหนื่อยแต่พอเป็นอินโดลูกครึ่งเนี่ย โอ้โหสู้สนุกดูกองหน้าดิโอรัสมัตเจียน ลาเฟลสตราเนี่ย นาทันจูออนอะไรพวกเนี้ย น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวได้เควินดิกขึ้นมาเพิ่มนี่อินโดตอนนี้นี่พังงาดเลยนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าเกมเจอจีนสำคัญถ้าไม่ชนะจีนเนี่ยโอกาสเข้ารอบต่อไปก็ยากแต่ถ้าชนะจีนได้เนี่ยโอ้โหลุ้นมันแน่นอนอันนี้เป็นอินโดนีเซียจากนั้นไปดูเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยญี่ปุ่นนี่ก็สร้างความฮือฮานะครับฟอร์มการเล่นในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียช่วงหลังยิงกระจุยกระจายครับคุณผู้ชมทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ครับเป็นทีมแรกของโลก ที่เก็บชัยชนะในเกมคัดบอลโลก 9 นัดติดต่อกันโดยไม่เสียประตูให้คู่แข่งแม้แต่ลูกเดียวชนะเมียนมา 5-0 ชนะซีเรีย 5-0 ชนะเกาหลีเหนือ 1-0 กับ 3-0 ชนะเมียนมาและซีเรียอย่างละ 5 ลูกชนะจีน 7-0 ชนะบาเลน 5-0 ชนะซาอุ 2-0 นัดต่อไปเจอกับออสเตรเลีย ผมบอกเลยว่ามีโอกาสชนะและเกมศูนย์อีกเหมือนกันญี่ปุ่นตอนนี้ไม่ใช่เอเชียแล้วครับยิ่งรายการฟุตบอลโลกนี่เขาเน้นสุดๆเพื่อที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ในอนาคตญี่ปุ่นตอนนี้คือโหดจริงๆครับคุณผู้ชมอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้มาฝากกันนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ก็จะเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยมาให้ติดตามได้รับชมรับฟังกันตลอดในช่วงนี้คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ